ข้าวมาแล้วค่ะ
พ่อ พ่อ
ตามมาที่ลูก
หนูให้ทายอันไหนของหนู อันไหนของหนูแอมห้ามบอกพ่อ
ไว้ก่อน
อันไหนของอิ๋วพ่อใช่ อันไหนของหนูอันไหนของแอมแอมห้ามบอกพ่อ นี่พ่อดูหนูเขียน อ่านออกไหม
อืม
อ่านว่า
อ่านว่าอะไร
ยูนะ
<coughs>
เรารักใครเรา
น้องอิ๋วอะไรนะ
ลิงอิ๋วคือลิงยืดไม่มีวันแตก
ไหนไหนไหนดูดิ
อันนี้ของนะนะ ฮะ แหวก แบบ นี่อันนี้คือของหนูหนูไปซื้อมาอันนี้ของอิ๋ว
อันนี้ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
อันนี้คือคิงคอง ตาเบลอเหลือเกิน
ดูน้องอิ๋ว นี่ปิดเทอมแล้ว ไหนเขียนเขียนชื่อตัวเองดิ
เขียนชื่อสิเขียนชื่อสิ
เขียนชื่อดิเขียนชื่อดิ เขียน
อิ๋วเขียนตรงกลางเลย เขียนตรงกลางสวยๆอ่ะ สวยๆนะ เอาพอดูลายมือ สวยไหม
อ่า
ก็สามารถให้อิ๋วหัดหัดเขียนได้ตอนปิดเทอม อิ๋วจะได้เขียนเป็น
อ่ะกินข้าวไปด้วยกินข้าวไปด้วย
อ่ะเขียนชื่ออิ๋วเสร็จแล้ว ต่อไป
ฮะ อันนี้อ่านว่าอะไร อิ๋ว
อิ๋ว
อ่ะชื่อจริงดิชื่อจริงดิ
ชื่อจริง
เออน้องอิ๋วน้องอิ๋วเขียนเก่ง
กินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อน
เดี๋ยวไปปีนี้ขึ้น
ปหนึ่ง
ปหนึ่งแล้วนะน้องอิ๋วขึ้นปหนึ่ง
ปีหน้าแอมขึ้นปห้า
โอ้ปีหน้าน้องออมขึ้นปห้า
กินข้าวเลยลูกกินข้าวเลย
เก่งแล้วน้องอิ๋วเขียนชื่อ
เขียน
ไหนไหนเขียนชื่อจริงดิ
อิ๋วเคยเห็นหนูเขียนอิ๋วก็เลยเขียนเป็น
นะ เขียนชื่อจริง ตอนนี้อยู่ แถวแถวตลาดครับ
กินเยอะๆลูกข้าว
แม่น้องอาร์ม ออกมา
จะได้มีแรง
หาเช็คดู สินค้า ที่จะ
น้องอยู่กินข้าวลูก
ซื้อของเข้าโรงครัว
น้องกินข้าว
บ้านหมอปลา
อืม
ว่ามี สินค้าอะไรขึ้นบ้างลงบ้างเนาะ
ข้าวคำเดียวกินให้อิ่มนั่งรถจะได้ไม่อะไร
ช่วงนี้ ของก็แพงทุกอย่างฮะต้องเช็คดูสินค้าก่อนครับ
ทำ
นี่คืออะไรเนี่ย
หน่อย
ส่วนสองสาวนี้
เขียนชื่อ
ไปไหนต้อง เอาไปด้วยตลอดครับ ปิดเทอมแล้วต้องไปด้วยตลอด
ไปลูกไปแกงไปมัดกัน ให้มันอ้อมหน่อย
อยู่น้ำมันกัญญารัตน์
เอาลูกอ่ะ ข้าวเลย
ถ้ากินข้าวข้างนอกนี่ กินได้เยอะนะน้องอิ๋ว
อยู่ชื่อกัญญารัตน์
สองสาวถ้ากินข้าวนอกบ้านเนี่ยกินเยอะ
กินเยอะ
เออ
อร่อย
อืม ชอบมานั่งกินข้าวนอกบ้านนะ ไปกินข้าวในบ้านเนี่ย สองสามคำนั่นแหละ
กินเยอะๆลูกกินเยอะ
เดี๋ยวช่วงปิดเทอมนี่ขุนให้อ้วนเลย
<laughs>
นะ
แม่น้ำหนักขึ้นแล้วนะลูกนะ
ขุนเลย
น้ำหนักขึ้นแล้วยี่สิบแปดแล้ว
เออ
เออ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดแล้ว
น้องอิ๋วน้ำหนักเท่าไหร่
อยู่เท่าไหร่ลูก
น้อง
ไม่รู้
น้องอิ๋วนี่ตันกว่า
น้ำอิ๋วนี่ประมาณสิบเก้า
น้องอิ๋วตันกว่า
เอาข้าวไปตั้งกินลูก
อันนี้ของอิ๋วนะ
เออ กินหนูแม่เนี่ยน้องกินไม่หมดที่ไหนลูกข้าวปลาเนี่ย วันนั้นสามคนจานเดียวยังไม่หมดเลย
อ่า
อุ้ยนี่มันไส้แล้วนะตีไป ไปนั่งโต๊ะนู้นลูก
ไปนั่ง ก็ติไปนั่งโต๊ะอื่นเลย
นั่งกินเลย
เออ อ้อมกินข้าวไป
อ่ะตีไปไปนั่งโต๊ะอื่นเลย
อ้าว น้องอิ๋ว
โอ้โห
ในในใน
น้องมันกินไม่หมดนะตี
ในเขียนชื่อในเขียนชื่อจริง
เออ
ก็นี่ไงชื่อ
อ่ะ
อือหือ
นั่งกินมันไส้แล้วไปบ้านจะได้ทำจัดของ
เขียนชื่อดิชื่อ
นี่ไงชื่อชื่อชื่อ
ไปนะ
ชื่อในโรงเรียนนะ
ของเล่นเนี่ย
อ๋อ อันนี้ของอิ๋วอันนี้ของหนู
ลบก่อนลบก่อน
เอาของไป อ่ะ
ก็ขายของได้
อืม
หนูขายของหนู พี่ขอเล่นของพี่บ้างได้ปะ
เออกินข้าวกินข้าว
อิ๋วหก กินหกอีกที่ไม่คืน แล้ว
เขียนให้ดีสิลูก เร็วเร็ว กินข้าวด้วยกินข้าวด้วยเดี๋ยว
ดูเขียนชื่ออิ๋วให้ มัน
เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวไปทำขนมแล้ว
ทำไมตีมันเล็กจัง
เร็วเร็วเร็ว อย่างนี้นะครับลูกทุกคน ไม่ว่าจะเป็นน้องอ้อมน้องอาร์มน้องออมน้องอิ๋ว ก็ ไปไหนก็เอาไปด้วยตลอดครับ
ขอกินน้ำหน่อย
ข้าวก่อนสิลูก
ไปทุกที่
อยากกินเอง
อยู่ในสายตาตลอดครับ ตอนนี้ น้องอาร์มก็ ทำงานที่บ้านหมอปลา ช่วยงานได้เยอะ ช่วยงานได้หลายอย่างมากเลยครับ ทำหน้าที่แทนโยกับบี ได้เยอะ นี่ร้านเปิด แค่ สามร้านเอง
ถ้าเปิดหมดก็ขายดีนะ
<coughs> นะ สองสามร้านเอง มีหลายอย่าง
เอามาลูกกินข้าวอิ่ม
ลมเย็นดีครับ
แม่ป้อนแม่ป้อน
โล่งโจ้ง
มาแม่ป้อนหนู แม่ป้อน
โรงอาหารที่นี่
อังช่วยอะไร
ดูแดดดิโอ้โห ร้อนมากเลยนะแถวบ้านช่วงนี้อากาศร้อนร้อนจัด
ของแม่ แล้วหนูก็หนูเก็บ
แม่ไม่ได้เอาข้าวมาเอาแล้วก็กินไม่หมดเสียดาย
ประมาณ อีกสองสามวันนะครับ จะเข้า
แม่ก็มีหมู
ไปบ้านหมอปลา ซื้อของเข้าโรงครัวครับ
กินให้อิ่มให้หมด
ทอดหมูไว้ที่บ้านก็ไม่กิน
มีเออทอดหมูทอดไข่
เออ
เอาแม่จะกิน
ไว้อะ เออก็นั่นแหละให้หมดปากก่อน
อยาก จะมานั่งกินข้าวข้างนอกบ้าน
นอกบ้านถ้ากินนอกบ้านกินได้เยอะ
<chuckles> กินนอกบ้านกินได้เยอะ
กินได้เยอะอ้าม
เหมือนกัน
เป็นคนดี
มานั่งกินได้อะเช้าเช้า ไม่ได้ไปไหน
ๆเออ
อ่ะแม่
<chuckles>
Love you
แอม แอ
เออ
มฝากให้ เอฟ ซี
<chuckles>
แอม ดูหัวน้องสิ
อ่าน้องอิ๋วกินเยอะๆข้าวได้มีแรงนะด้วยเดี๋ยวถ้าอยู่ข้างนอกกินได้เยอะ ถ้าอยู่ในบ้านกินได้น้อย กินให้หมดนะลูกสองคนเนี่ยกินเถอะลูก
อืม
ลูกก็ตายมาสี
เออ
น้องอิ๋วน้องอิ๋วเลี้ยงน้องไอ้คนเก่งเด้อ ถ้าป้อนกินเยอะถ้าให้กินเองไม่ค่อยกินนะ ไม่ค่อยเยอะ
ทีนี้เวลาหนูเขียนงานค้างไว้หนูก็มาจดอะไรได้
เออเออ
ไม่มีอะไรครับวันนี้
ไม่รู้
แค่ พาเด็กๆมานั่ง
กินข้าว
กินข้าว
ซื้อปลา
มานั่งกินข้าวนอกบ้านเอ
เออ
อ เออ
ซื้อปลาด้วย
กล้ามน้องใหญ่
อืม
พ่อก็ทำมาจากอะไร พ่อทำมาจากอะไร
อะไรอ่ะ
ที่หนูเรียนที่หนูเขียนด้วย
เออกินกิน
อ่ะไปกินข้าวแล้ว
กินข้าว
อ่าน้องออม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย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 
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มออมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ